แหมเจ้ารถกระบะคันนี้นะครับก็มาแนวรถกระบะสภาพรถบ้าน พร้อมใช้งานประจำวันนะ มา ดูกันในมุมมองของรถแบบรถ บ้านๆพร้อมใช้งานไม่ไม่ไม่มองไปถึงมุมของโอ้โหรถที่ตกแต่งมาเพื่อเป็นรถซิ่งนะรถกระบะบ้านๆนี่ก็เช่นรถกระบะอาจจะใส่แม็กใส่ล้อจัดทรงมาให้มันพอสวยแต่ไม่ได้แบบว่าถึงขนาด โหเติมของเล่นเยอะแยะมากมายของแต่งทั้งจูนเครื่องทั้งอะไรคือบางคนเขามองหารถกระบะพวกนี้เพื่อเอาไว้ใช้ขนของหรือทำธุรกิจทำค้าขาย ในชีวิตประจำวันเขาก็อาจจะมีมุมมองที่ เชื่อถือว่าของเดิมๆมาตรฐานเดิมๆจากโรงงานมามันก็ มาตรฐานสูงอยู่แล้วทั้งอึดทั้งทนทั้งประหยัดนะครับนะตรงจุดนี้เราก็มามองกันว่าไอ้รถกระบะสภาพรถบ้านนี่เขาใช้กันยังไงส่วนใหญ่มันก็จะต้องดูแลภายนอกก่อนแหละเนียนๆกิ๊บๆไม่เคยชนหนักริ้วรอยน้อยๆไม่เยอะมีบ้างก็ มีบ้างก็อยู่ที่ว่ารับได้ไหมนะครับสภาพภายในไม่แตกไม่ร้าวเพราะบางครั้งมันแตกมันร้าวมันก็บ่งบอกถึงการดูแลรักษาของ เจ้าของณเวลานั้นใช่ไหมอ้าวจริงๆเอ๊ะ มันแตกมันร้าวได้ยังไงแสดงว่าขับรถมีปัญหาหรือเปล่านะใช่ไหมเออภายในอ่า วัสดุอุปกรณ์ยังนุ่มเลยไม่แห้งเลยแสดงว่าไม่ได้ตากแดดนะประมาณอย่างนั้น เบาะขาดไหม แผงข้างยับเป็นริ้วเป็นรอยเยอะไหมนะฮะ แล้วก็เสร็จก็ดูรอบๆตัวรถเปิดฝากระโปรงดูตะเข็บรอยต่อรถมีรอยพับรอยยับไหมถ้ามี ก็แสดงรถอาจจะไปชนมาหรือเปล่า เพจป้ายที่บอกประวัติรถยนต์แต่ละรุ่นทั้งที่อยู่ตรงหน้าห้องเครื่องหรืออยู่ที่เสาบีตรงเสาตรงระหว่างประตูหน้าประตูหลังก็จะมีป้ายอ้าวยังอยู่ในสภาพดีไหมพวกนี้มันจะบอก บอกประวัติบอกข้อมูลพื้นฐานของรถยนต์เขาก็จะดูกันนะหรือตามขอบประตูที่มียางยางประตูอ่ะแล้วก็ดึงออกมาดูได้ก็จะเห็นว่ารถเนี่ยมันเป็นสนิมหรือเปล่านะฮะมีรอยยับรอยพับจากอุบัติเหตุบ้างไหมนะเปิดพรมที่พื้นดูอะไรพวกอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็เป็นลักษณะการ ดูแลรถดูสภาพรถเบื้อง